พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบุญบาปนี่เป็นคู่คือเงาเงานั้นไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น คันเฮาพามันเล่นพามันเต้นแล่นพามันแอแอนฟ้อนเงานั้นก็แอนตาม คันเฮานั่งยองยอเงาก็นั่งลงนำคันเฮาเอนหลังนอนก็อ่อนลงนอนด้วย คันเฮาตนลงห้วยภูผาหลายลันขึ้นต้นไม้ผาลานดานเขา เงาก็ติดตามเกี่ยวก่อเกี่ยวพันธนังบ่ได้มียามเหินห่างไกลกันได้ อันนี้สันใดแท้ทั้งสองบุญบาปมันก็ติดต่อก้นตามสนผู้ทำจริงแล้วพี่น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้กับผมชุมพร นามบุดดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์ บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่นใหญ่รุ่น M นะครับรุ่น M7040 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2552 นะครับ ซึ่งมีเอกสารครบนะครับพร้อมโอน ครับ เรื่องสภาพยาง หลังกะบ่ซ้ำงามครับพี่น้องแต่ก็ยังบืนไปได้อยู่ ครับยางหลังก็ได้ ครับรถใหญ่เพิ่นกำลังพละกำลังเหลือล้นครับ ยางเพิ่นบ่ค่อยดี อุปกรณ์มี2ชิ้นนะครับ กระจังหน้าอีหยังก็เหลือครบนะครับมีเวททวง ครบนะเป็นรถสีเดิมๆรถคันนี้เคยเปิดเครื่องบนนะครับเปิดฝาบนเครื่อง เปลี่ยนประเกนฝาสูบนะครับ แต่ท่อนหลังบ่ทันได้เปิดหรอกนะครับ ฝาหลังบ่ทันเปิด รถสีเดิมนะ ราคา 329,000 บาทครับพี่น้องครับ 320,000 นะครับ เอกสารครบ เครื่องดีบ่ไอบ่ดันนะครับ ผ่านเป็นผ่าน266นะครับ ผ่านดี งามอยู่ครับผ่านใหญ่ครับ ผ่านใหญ่เกิง กับตัวพอดีนะครับ เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ รถเพิ่งมาถึงนะครับ รถเดิมนะพี่น้องครับ รถก็13 14 ปีนะครับแต่ว่าสำหรับ M70 ก็ พี่น้อง ที่เคยเห็นนะครับสมรรถนะการทำงาน แรงเหลือล้นนะครับ มีเวทถ่วงล้อครบ กระทะล้อกับว่าแตกว่าห้าวนะครับ สีเดิมนะครับสีเดิมๆ 329,000 บาทนะครับหรือว่าพี่น้องที่ โทรศัพท์มาต่อรองกันนะครับเบอร์ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 อ่ะมิวสิกลองเบิ่งพี่ลองเบิ่ง เป็นไส้ท่อดังนะครับ เครื่องดีครับ พี่น้องอย่าเอาไปไถไปดันนะครับ M70 320,000ครับราคาบ่แรงนะครับพี่น้อง รถรุ่นใหญ่ของคูโบต้านะครับ โควิดเห็นงานได้ปกตินะครับ โควิดทำงานได้ปกติ ท่อลั่นนะครับ เป็นตะดันมวน โอ้ท่อดังมวนดังแห้งครับ ไปดันไปไถมวน เขาได้ทุกเกียร์นะครับ เครื่องเกียร์ดี พี่น้องสนใจก็โทรมาครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 บ่หอนนะครับ ใครอยู่ครับพี่น้อง บ่ไอนะครับแค่นี้บ่ไอบ่ดัน ยางเพิ่นบ่บันไดนะครับพี่น้องก็โทรมาเว้ามาจากันเบิ่งครับ ลองเปิดก็ได้ลูก เปิดยากกระจังหน้ายังสภาพดีนะครับ ตัวนี้มันเปิด ฝาเติมน้ำมันมันอยู่ล่างนะครับอยู่ลุ่ม เอกสารครบครับพี่น้อง พี่น้องสนใจก็โทรมา 062-825-5750 นะครับ ขอกราบขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามสุภูสุคนนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาหากันครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ